กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ Boom Beach Frontlines ครับ โดยในเกมนี้ครับจะมาในแนวแอคชั่นมุมมองจากด้านบนแบ่งฝ่ายเป็นฝ่ายละ เก้า คนเข้ามาทำการต่อสู้กันในเกาะแห่งหนึ่งนะครับ โดยมีภารกิจคือเราจะต้องทำการยึดจุดยุทธศาสตร์ให้ได้ทั้ง สอง จุดนะครับ เมื่อฝ่ายใดยึดได้แล้วเนี่ยรอ สิบ วินาทีก็จะเป็นฝ่ายชนะครับ สำหรับโหมดการเล่นนะครับก็คือมันจะมีการฟอร์มทีมเล่นกับเพื่อนด้วยนะ ก็คือเล่นได้สูงสุดทีมละ เก้า คนถูกไหมแต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะสร้างได้ เก้า คนเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพื่อนของเกมนี้มันไม่มีขาจรครับท่านผู้ชมจะต้อง add เพื่อนตัวจริงๆนะครับก็ลองไปหาในกลุ่มเกมหรืออะไรดูก็แล้วกัน ส่วนแผนที่ครับมันจะสุ่มนะก็คือทุก หนึ่ง ชั่วโมงจะมีการสุ่มแผนที่ใหม่งั้นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักสองรอบกันละกันครับเดี๋ยวเล่นด่านนี้ให้ดูก่อนไปเลย โอเคครับ ก็เตรียมตัวนะฮะ ใกล้เริ่มแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกตัวละครที่จะเล่นเป็นหลักก่อน ผมก็เล่น sniper เพราะว่าผมอัปเกรดมาไง ไป แล้วก็ถ้าเกิดเราจะซื้อพวกหุ่นยนต์อะไรเลยก็แล้วแต่ แต่ผมไม่ซื้อครับ ผมจะรอซื้อรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องแยกกันไปเนาะ ใครจะไปจุด A จุด B นะฮะ ผมจะไปยึดจุด A กันละกัน แล้วมันก็มีบอกด้วยไงว่าศัตรูมาทางไหนเยอะหรือน้อยนะครับ โอเค ผมส่องก่อน ผมเป็น snipe ยิงจากระยะไกล เออฝั่งตรงข้ามมาน้อยครับ น่าจะชิวๆ รีบยึดจุดก่อนนะครับ ถ้าเกิดเรายึดจุดได้แล้ว เราจะได้สร้างสิ่งก่อสร้างอื่นๆต่อได้เนาะ ศัตรูไม่ค่อยมาทางนี้กันเลย เอามันไป B กันหมด งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไร ผมยึดจุด A ให้ได้ก่อน ศัตรูยังไม่มากันเลยอะดูดิ <laughs> ยึดจุดไปก่อนละกัน โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็แล้วแต่เราแล้วว่าเราจะสร้างอะไรใช่ไหมครับ สร้างหอคอย
B taken.
สร้างป้อมอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็เวลาสู้ครับ พยายามแบบว่าหลบหลังกำแพงนะมันจะมี cover อยู่ไหมครับ เราหลบหลังกำแพงได้นะครับ
B neutralized.
โอเค ตอนนี้จุด B เพื่อนเราก็สามารถที่จะ ยึดได้เรียบร้อยแล้วครับ ดูด้านซ้ายบนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปดูจุด B ดู ตอนแรกผมอยากจะสร้างรถแต่ว่าสร้างไม่ทันครับ มันเหมือนกับว่าจุดที่ผมยึดอ่ะ มันไม่มีรถให้สร้างไง ก็เลยไม่ได้สร้างรถ โอเค ฝั่งนี้เคลียร์เหมือนกันครับ ก็รีบมายึดจุด พอเรายึดจุดทั้งสองฝั่งได้แล้วนะครับ รอสิบวินาที อ่ารอสิบวินาทีเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ อันนี้ผมสร้างเลยแล้วกัน โอ้ตังหมด ไม่เป็นไร น่าจะไม่มีปัญหาครับ ฝั่งเราเล่นดีมากครับ ชิวๆไป เรียบร้อยครับผม
Victory!
victory ครับผม พอเข้าใจคอนเซปต์การเล่นไหม <laughs> เออ มันจะเป็นประมาณอย่างเนี้ย ก็คือต้องแบ่งฝ่ายกันแล้วไปยึดจุดให้ได้สองจุดนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนแผนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีให้สร้างรถด้วยแต่ว่ายังสร้างไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไร ตังค์ยังไม่พอไง เดี๋ยวไปยึดจุดก่อน เดี๋ยวคราวนี้ผมไปจุด B บ้างแล้วกันนะครับ คือมันต้องเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะ แบ่งๆกันไปอ่ะ ถ้าไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเยอะก็ ก็ไม่รู้ดิ มันแล้วแต่แท็กติกอ่ะ อ่ะ ยิงก่อนเลยแล้วกัน ยิงไปยิงไป มันมีตัวฮิวอยู่ว่ะ ผมเล่นตัวฮิวก่อนเลยกัน เออ ฮิวเหรอ ฮิวเหรอ ไม่ให้ฮิว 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 แตกไป เออ ยึดจุด B ก่อน จุด A เสียให้ศัตรูไปแล้วครับ ดูด้านซ้ายบนได้นะครับ จุด A ศัตรูกำลังยึดไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสร้างรถไม่รู้สร้างได้เปล่าครับ ตังค์ผมเยอะแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นพันเลยเนี่ย เฮ้ยศัตรูเริ่มมาเรื่อยๆละ snipe ก็ยิงรัวๆไป เออเรียบร้อยครับ สร้างรถไม่ได้ครับเวรกรรม สร้างได้แต่ป้อม ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า แต่ถ้าเกิดเราตายก็ไม่เป็นไรนะครับ คือถ้าเกิดเราตายอ่ะ มันก็แค่กลับมาเกิดใหม่ แต่ว่ารอประมาณสิบวินะครับ คราวนี้ผมมีเงินแล้วไงเดี๋ยวผมสร้างรถก่อนเลยแล้วกัน มา นี่รถเห็นไหมครับ เออ เพราะว่าผมอัปเกรดรถไว้เยอะไง แล้วรถเนี่ยมันสามารถที่จะไว้จัดการพวกที่มันเป็นป้อมปืนได้ด้วยเห็นไหมศัตรูเขาก็สร้างป้อมปืนไว้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราต้องใช้รถแบบนี้เนี่ยแหละนะครับ ในการที่จะไปจัดการป้อมปืนฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่าจัดไปเลยแล้วกัน มาดิ แต่ว่าศัตรูมันเยอะครับ เอาศัตรูก่อนแล้วกัน ไม่ให้มันไม่ให้มันหนี โอเค อันนี้แตกแล้วครับ เพื่อนเราเรียกโดรนมาช่วย มันมีกำลังเอ้ยมันคือมันกำลังจะสร้างครับ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ก่อน เออ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แตกไป ป้อมปืนไม่สนใจผมเลย <laughs> ผมเป็นรถถังแท้ๆ เรียบร้อย คราวนี้ก็ทำลายตรงกลางต่อจะได้ยึดได้ครับ สงสัยศัตรูมาบวกตรงนี้กันหมดเลยเนี่ย คือไม่ค่อยไปจุด B กันอะ ไม่เห็นว่าจุด B มีการโดนยึดเลยครับ ไม่เป็นไร ผมเอาตรงนี้คืนก่อน เรียบร้อย สังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดเราทำลายตรงกลางเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอ้ตรงป้อมปืนที่มันเคยสร้างไว้จะหายไปเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆยึดจุดก่อนกันละกัน ศัตรูเริ่มไปฝั่ง B เยอะมากขึ้นแล้วนะฮะ ไม่เป็นไร ผมไปแทงให้ เพราะผมเป็นแทงไง เออ ผมแทงให้เพราะผมเป็นแทง ยึดจุดไปเพื่อน เออ เยี่ยม สร้างป้อมเลยแล้วกัน มีตังค์ไหมเนี่ย มีสร้างเลย เวลามีตังค์ก็สร้างๆไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ achievement ด้วยนะ นี่ผมเป็นแท้งผมแท้งให้ตามชื่อเลย โอเค เรียบร้อยครับผม ก็เพลินไปอีกแบบนะ มัน เก้า วี เก้า เลยโอ้โห รอบนี้ทำผลงานดีครับ เกือบได้ที่หนึ่งเลย เออ แต่ผมเพิ่งเห็นนะ ว่าเราสามารถ add เพื่อนตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ทีนี้เล่นจบแล้วได้อะไร อ่า มันก็จะได้รับรางวัลดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับ ก็คือมันจะเป็นการสะสมดาวอ่ะ และดาวเกมนี้เราต้องรอ regen นะ คือวันหนึ่งเราจะเก็บได้แค่ สองร้อย ดาวอ่ะ ไม่มากไปกว่านี้ ต้องรอมัน reset อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอเราได้ดาวมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีการสะสมจนเราจะเปิดกล่องได้เห็นไหมครับ ซึ่งกล่องมันก็จะมี drop พวกเงิน แล้วก็พวกเศษของตัวละครนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปอัปเกรดได้ไงเห็นไหม อันนี้ก็เปิดให้หมดเลยกันแล้วกันครับ มีเยอะครับผม ส่วนการอัปเกรดการนะครับ ก็คือแตะที่ตรง Command Center ของเราได้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกเลยว่าตอนนี้เราอัปเกรดใครได้บ้างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราก็แล้วกัน ผมจะอัปเกรดแต่ตัวที่ผมใช้ไง นอกจากดาวแล้วนะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนมันมีระบบเลเวลด้วยนะอ่าถ้าเกิดว่าเราเล่นไปจนดาวมันหมดแล้วก็ไม่เป็นไร เราเล่นเพื่อเก็บเลเวลก็ได้นะครับ เมื่อเลเวลสูงขึ้นอ่ะเดี๋ยวระบบมันจะเปิดมากขึ้นไง ก็คือจะเป็นลักษณะของการสำรวจเกาะอะไรแบบนี้อ่ะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ถึงจะทำการปลดล็อกระบบต่างๆ ได้ บางอันก็อาจจะไม่ใช่ระบบ แต่ว่าจะเป็นพวกไอเทมอะไรแบบนี้เนาะ รวมไปถึงพวก unit ใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็คือท่านผู้ชมต้องเล่นไปเรื่อยๆให้เลเวลเราสูงขึ้นอะไรมากขึ้นนั่นแหละครับ ลักษณะการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นราวๆนี้นะฮะ ทีนี้แล้วส่วนของ option ล่ะ เราไปดูตรงไหนด้านขวาบนนี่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  setting เลยครับ แต่เข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนชงเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนโปรไฟล์ด้วย แต่อันนี้ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม ต่อมาก็คือภาษาอ่าถ้าเกิดใครไม่ใช่ภาษาไทย แล้วอยากเล่นภาษาไทยก็คือมาปรับได้ที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ใครอยากจะลบบัญชีก็ทำตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่รู้จะลบไปทำไม ไม่ได้มีการเปิดกระปงกระปองอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของการเซฟ ไอ ดี เกมนี้เขาจะไม่บังคับเซฟ ไอ ดี นะครับท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องมาคลิกที่บริเวณนี้ เพื่อที่จะเป็นการยืนยันการเซฟ ไอ ดี นั่นเองครับ โดยเกมนี้เขาจะใช้ Supercell ไอ ดี เนาะอ่ะก็เดี๋ยวดำเนินการเลยกันละกัน อันดับแรกเราก็ต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะ ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดไปต่อ เขาก็จะให้เราใส่อีเมล ก็ใส่ให้ตรงกันทั้ง สองอันนะครับ แล้วกดลงทะเบียนได้เลยครับ หลังจากนั้นครับเขาจะส่งอีเมลมาให้เราก๊อปตัวเลขนะครับ ไปกรอกในเกมนะครับ ตัวเลขอันนี้ของใครของมันนะครับ ให้ไปเช็คในอีเมลของตัวเอง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เราสมัคร ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการเชื่อมต่อ ไอ ดี ไว้ให้เราเสร็จสรรพเลยทันทีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เกมของค่าย Supercell เนี่ยต้องล็อกอินผ่านทางอีเมลแล้วนะ ทีนี้พอท่านผู้ชมย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจะต้องกดบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำคล้ายๆเหมือนเดิมครับ มันจะมีคำสั่งล็อกอินกับ Register ใช่ไหมคราวนี้เราล็อกอินได้เลยนะครับ โดยใช้อีเมลของเราเหมือนเดิมนั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ต้องกลับเข้ามาในอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาเอารหัสแล้วก็ไปกรอกในเกมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยตอนนี้เรามี ไอ ดี ของเกมนี้อยู่แล้วก็กด confirm ไปได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าไม่มีเรื่องของการใส่ password เพราะว่าเกมนี้เขาจะใช้เป็นลักษณะของ one time password ถ้าย้ายเครื่องเมื่อไหร่ก็ต้องทำแบบนี้เสมอนะครับ ก็คือกรอกอีเมล แล้วก็รอรับรหัสจากตัวของอีเมลที่เขาส่งมานั่นเองครับ